สวัสดีค่ะ Gemini Tarot นะคะ ดูดวงหมอซีนะ ก็วันนี้นะคะเรามาเล่นเป็น Pick a Deck กันนะคะ topic วันนี้ก็คือเขาแคร์คุณบ้างหรือเปล่านะคะ คนที่คุณถามถึงนึกถึงอยู่นะคะ เขาคนนั้นของคุณเขาแคร์คุณบ้างไหม บางคนมันนิ่งอะเนาะก็เลยดูไม่ออกว่าจริงๆแล้วรู้สึกยังไงอะไรยังไงใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะมาดูกันในคลิปนี้นะว่าเขาแคร์คุณบ้างหรือเปล่านะคะ ก็ซีมีให้เลือกทั้งหมดสองกองนะคะ ก็ กองแรกนะคะเป็นกองนามินะ คือผมสีส้มนะคะ ผู้หญิงผมส้มเนาะแล้วก็กองที่สองเป็นลอนะคะ ที่ใส่หมวกสีขาว กองที่หนึ่งแล้วก็กองที่สองนะคะ การอ่านของซีเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่อินไม่ซีเรียสจะมากจนเกินไปนะ อะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะ เจ็บคอ รับแต่พลังงานบวกก็พอ พลังงานลบไม่ต้องรับนะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์สอบถามจากคิวดูดวงกับซีได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะคะ สองหมื่น sub แล้วนะคะ ก็เป้าหมายต่อไป สามหมื่น sub เนาะ โอเค ก็อยู่ด้วยกันเป็นนานๆ อย่า unsub กันนะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe นะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งกันเลยนะคะ ทุกคน ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นกองนามินะคะ เป็นกองนามินะ โอเค เดี๋ยวซีวางไว้ตรงนี้นะคะ โอเค ก็เป็นไพ่สำรับนี้นะคะ topic ตรงนี้ก็คือเขาแคร์คุณบ้างหรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นก่อนจะเริ่มทำนาย เดี๋ยวซีขออนุญาตดูนิดนึงนะคะ ว่าเราหรือเขาอาจจะเกิดในราศีหรือว่าลัคนาอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe นะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามจากคิวดูดวงซีได้เลยนะคะ ไอ ดี ไลน์อยู่ที่ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์นะคะ ก็ลองลองเลื่อนๆหาดูนะ เป็นการอ่านแบบ general นะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อย่าเชื่อจนกว่าจะมาดูดูดวงส่วนตัวด้วยกันนะ โอเคค่ะ เรามาดูกันก่อนเลยว่าเราหรือคนนั้นนะคะ เกิดในราศีหรือว่าลัคนาอะไรกันบ้าง เราหรือไม่ก็เขาคนนั้นเกิดในราศีหรือว่าลัคนาอะไรกันบ้างนะคะ ราศีพิจิกนะคะธาตุน้ำ พิจิกธาตุน้ำ มังกรธาตุดิน พิจิกธาตุน้ำ มังกรธาตุดิน สิงห์ธาตุไฟนะคะ อันนี้ซีถ่ายตอนกลางคืนนะ เกือบเที่ยงคืนแล้ว แล้วเดี๋ยวน่าจะได้ลงเลยนะคะ ราศีเมษธาตุไฟ ราศีตุลธาตุลมนะคะ อันนี้อาจจะเป็นราศีของเราหรือไม่ก็เขาคนนั้นนะคะ มีดังต่อไปนี้นะ โอเค เราจะมาดูกันนะคะว่าคนคนนั้นเขาแคร์คุณบ้างหรือเปล่านะ เขาแคร์คุณบ้างหรือเปล่านะคะมาดูกัน มาดูกันนะคะว่าเขาแคร์คุณบ้างไหม กระเด็นออกมาแล้วเปิดให้ด้วยนะ The Fool นะคะ สี่เออสี่ไม่ใช่สี่ Two of Coin นะคะสองเหรียญ สิบเหรียญคนคนนี้เป็นคนที่โฟกัสในเรื่องของการงานมากๆเลยอะ คนคนนี้ซีรู้สึกได้เลยนะคะว่าคนคนนี้เขาแบบโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินนะคะ มากๆการเรียนอะไรเงี้ย เขาน่าจะเป็นคนนิ่งๆจริงๆคุณถึงได้รู้สึกว่าแบบเออเขาไม่แคร์คุณเลยเขาไม่ได้รู้สึกกับคุณหรอกอะไรเงี้ยหรือว่าคุณอาจจะไม่มั่นใจว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วคนคนนี้เขาก็แคร์คุณนะแต่ว่าเขาบางทีเขาอาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรเจ็บคอจังเลย เขาเรียกว่าปล่อยปละละเลยคุณในบางครั้งนะคะเขาอาจจะมีแบบปล่อยปละละเลยคุณบ้างในบางครั้งเพราะว่าเขามีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะเป็นคนรักอิสระเลยทำให้เขาแบบกลายเป็นว่าเขาเหมือนไม่แคร์คุณทั้งที่เขาก็แคร์คุณนะแต่แค่เขาอาจจะแคร์ตัวเองมากกว่าแล้วก็อาจจะลืมตัวบ้างไปลืมตัว เอาใหม่ลืมตัวบ้างในบางครั้งนะคะ แต่ซีขอขอเช็คหน่อยค่ะว่าตอนนี้เขารู้สึกไงคุณคะตาม topic คือเขาแคร์คุณนะขอดูเขาสึกเขาหน่อยค่ะว่าเขารู้สึกไงคุณนะคะ เขาสึกไงคุณนะ ไพ่ใบแรกได้ Death นะคะ Death มาใบแรก สามถ้วย สามถ้วยแล้วก็ King of Cup เขารักคุณนะเขารักเขาชอบเขารู้สึกดีๆกับตัวคุณนะคะแต่ว่าเขาเป็นคนที่มีสังคมนะมีโลกส่วนตัวของเขานะคะ อาจจะเป็นแบบว่าให้เพื่อนหรือว่าอาจจะเป็นแบบให้เรื่องงานให้อะไรอย่างเงี้ยอืมเขาอาจจะแบบไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักมากขนาดนั้นนะคะแต่เขาก็ยังรักคุณนะเขาก็ยังรักคุณยังอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตยังอยากที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้เขาอยากที่จะได้มันเขาอยากที่จะแบบ complete อะรู้สึกอยาก complete กับคุณนะคะอยากมี commitment อะไรประมาณนี้บางคนยังไม่ได้ commitment กันก็คือแบบบางคนยังไม่ได้คบหาดูใจกันเนาะก็เลยแบบอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะเขาอยากจะมี commitment เขาอยากจะชัดเจนกับตัวคุณนะ น่าจะเอ่อภายในสามเดือนต่อจากนี้น่าจะแบบมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเขาน่าจะแบบ เอ่อ take action มากยิ่งขึ้นหรือว่ามีแบบอาจจะให้สถานะสถานะคุณก็ได้นะคะในสามเดือนนี้นะอันนี้เป็นค่าเฉลี่ยจากหน้าไพ่เฉยนะคะเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้ตรงก็ได้นะคะเพราะว่ามันมีคนดูเยอะเนาะ โอเคขอดูคำหน่อยค่ะขอดูคำของคนที่เย็นชาหน่อยค่ะว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ I'm yours นะคะ เขาบอกว่าเขาเป็นของคุณนะ เขาเป็นของคุณ เขาเป็นของคุณ sorry นะคะ ขอโทษ เขาอยากขอโทษคุณ บางทีอาจจะอยากขอโทษที่แบบ ขอโทษนะที่แบบเออปล่อยปละละเลย ขอโทษนะที่แบบไม่สนใจอะไรอย่างงี้เนาะ เขาอาจจะแบบอยากบอกแบบนั้นนะคะ โอเค ขออีกใบหนึ่งค่ะ ว้าวอ่ะซัน <laughs> อยากคิสค่ะ อยากจูบนะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ส่วนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ กองนามินะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดตามช่องซีด้วยนะคะ ไม่อยากให้คลิปใหม่ลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะ ดูดวงส่วนตัวไลน์มาหาซีได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ซีขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เอ้ย กองที่สองนะคะ เบลอมาก อัดคลิปดึกนะคะ ก็เลยเบลอนิดนึง กองที่สองนะคะ ก็เป็นกองรอนะคะ รอนะ อุ้ยหล่ออะ ซีชอบมากเลยที่ซีเอามาให้ทำนี่คือแบบ ซีไป ซีจัดโต๊ะบ้านซีเนาะ แล้วก็ไปเจอของสะสมตัวเอง เป็นลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะ ทั้งสองกองเลยแบบ ชอบมาก โอเค เดี๋ยวซีขออนุญาตวางไว้ตรงนั้นนะคะ ว้า อย่า อย่าบังหน้ารอ เกือบพูดว่าอย่าบังหน้ารอละ <laughs> โอเค ก็มา ก็เป็นไพ่กองนี้นะคะ กองพี่เทนะ ใครที่ติดตามซีมานานก็จะรู้ว่านี่เป็นแบบไพ่แรกๆ แรกๆของซีที่ทำช่องแรกๆ ทำเป็นหมอดูแรกๆเลยแบบ ก็เลยเรียกว่าพี่เทนะคะ เรียกว่าพี่เทมาตั้งนานแล้วเนาะ ดูดิ ใช้บ่อยมากขนาดไหนเมื่อก่อนดู สมัยนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะ เมื่อก่อนนะใช้บ่อยเพราะว่าไม่ค่อยมีไพ่เยอะ ถลอกปอกเปลือกหมดจ้าจ้า บ่งบอกถึงความขลังนะ <laughs> โอเค ก็ topic นี้ก็คือเขาแคร์คุณบ้างไหมนะคะ ก็การอ่านของซีเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่อินไม่ซีเรียสจะมากจนเกินไปนะ อะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้อะไรที่ไม่ใช่ที่มันไปนะคะ รับแต่พลังงานบวกก็พอพลังงานลบไม่ต้องรับนะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์มาสอบถามตัวคิวดูดวงซีได้เลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ที่ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์นะคะ ก็ลองลองเลื่อนเลื่อนหาดูนะ มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ มันไม่ได้ตรงกับทุกคนอยู่แล้ว อย่าเชื่อจนกว่าจะไปดูดวงส่วนตัวด้วยกันนะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe นะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ โอเค มาดูกันก่อนนะ ว่าเราหรือเขาอาจจะเกิดในราศีหรือว่าลัคนาอะไรกันบ้าง เราหรือไม่ก็เขาเกิดในราศีหรือว่าลัคนาอะไรกันบ้างนะคะ มาดูกัน ธนูนะคะธาตุไฟนะคะ ธนูธาตุไฟ ธนูธาตุไฟ ตุลธาตุลมนะคะ ธนูธาตุไฟ ตุลธาตุลม กุมธาตุลม กรกฎธาตุน้ำ มีนธาตุน้ำนะคะ โอเคนี่อาจจะเป็นราศีลัคนาของเราหรือไม่ก็เขานะคะ มีดังต่อไปนี้นะห้าใบนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่า เอ่อเขาแคร์คุณบ้างหรือเปล่านะคะ คนที่คุณนึกถึงถามถึงนะคะ เขาแคร์คุณบ้างไหมมาเก็บไพ่กันก่อนนะ เขาแคร์คุณบ้างไหมนะคะ มาดูกันเลย ว่าเขาแคร์คุณกันบ้างหรือเปล่า เขาแคร์คุณบ้างไหมคนที่คุณนึกถึงถามถึงนะคะ เขาแคร์คุณบ้างหรือเปล่าคะขอดูหน่อยค่ะ กระเด็นออกมาใบแรก Emperor นะคะ หล่อสุขุมนะคะ Emperor The Emperor ว้ายกระเด็นอีกแล้ว Ten of Cups ทุกคนไม่เห็นไหมอยากจะรีจริงๆเลยตัดต่อไม่เก่งขนาดนั้น สิบถ้วยกระเด็นแบบบุ๊บออกมาเลยอะแล้วเปิดให้ด้วยอะทั้งสองใบนี้เลย The Emperor นะคะสิบถ้วย แปดไม้อู้หูชัดเจนนะคะถามว่าเขาแคร์คุณบ้างไหมซีบอกได้เลยนะคะว่าเขาแคร์คุณค่ะเขาแคร์คุณมากนะคนที่คุณนึกถึงถามถึงนะคะถามว่าเขาแคร์คุณไหมเขาแคร์คุณมากถึงแม้ว่าเขาจะนิ่งๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเขาก็แคร์คุณนะเขามีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆนะคะบางคนอาจจะดีลกับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะคะหรือว่าคนที่มีแบบความต่างของอายุก็ได้นะคะหรือว่าเป็นคนที่แบบมีความเป็นผู้ใหญ่เป็นคนนิ่งๆอะไรประมาณนี้นะแต่เป็นคนรักครอบครัวเป็นคนที่แบบขยันทำงานขยันเรียนเป็นคนฉลาดมีไหวพริบมีความเป็นผู้นำอะไรประมาณนั้นนะคะบอกได้เลยนะคะว่าคนนี้เขาแบบแคร์คุณมากๆนะคะแคร์คุณมากแล้วก็รักคุณมากถึงแม้ว่าเขาจะนิ่งนะคะแต่เขาก็รักคุณแคร์คุณนะแคร์คุณเสมอรักคุณเสมอนะคะซีขอดูหน่อยค่ะว่าตอนนี้นะปัจจุบันนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ นอกจากที่ซีพูดไปตะกี้นี้นะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้คะ Temperance เนี่ยแคร์คุณอะเขาแคร์คุณนะซีบอกได้เลยว่าเขาแคร์คุณ คนคนนี้เขาแคร์คุณมาก King of Pentacles แต่เขาแบบ มีความเป็นตัวของตัวเองหรือว่าแบบเอออาจจะแบบยุ่งๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณสักเท่าไหร่นะคะแต่เขาก็รักคุณนะคะมั่นคงกับคุณจริงจังกับตัวคุณนะ ขออีกใบหนึ่งค่ะ The Fool บางคนอยู่ไกลกันเนาะบางคนต่างชาติอะไรเงี้ยอยู่คนละที่กันอะเขาอยากมาพบมาเจอตัวคุณนะคะหรือว่าเขารอการมาพบมาเจอตัวคุณนะคะคนคนนี้เป็นคนที่มีความเป็นอิสระในตัวเองเป็นคนรักเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะรักอิสระนะคะ อาจจะมีแบบปล่อยปละละเลยคุณบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ยังรักคุณยังแคร์คุณนะคะอยากที่จะไปต่อกับตัวคุณนะเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับตัวคุณอยากจะให้แบบความสัมพันธ์นี้มันแบบมันแบบมันชัดเจนมากกว่านี้มัน complete มากกว่านี้นะคะ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณนะสามใบค่ะ ว้ายว้าย กระเด็น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ประเด็นจ้า สามใบค่ะ เขาอยากบอกอะไรกับตัวคุณ อยากบอกอะไรเอ่ย I really love you นะคะ เขาบอกว่าเขาอะรักคุณจริงๆนะ เขารักคุณจริงๆ แล้วเขาก็บอกว่าคุณอะเป็นคนแรกที่เขาอยากจะแบบเห็น เห็นก่อนที่เขาจะไปนอนอะอยากเห็นคุณเป็นคนแรกก่อนที่จะไปนอน หรืออีกนัยหนึ่งก็คือแบบอยากเห็นคุณเป็นคนสุดท้ายก่อนที่เขาจะนอนนะคะ เขียนเองงง <laughs> You are the first person I want to see before I go to bed เนาะ You are my true love คุณเป็นรักแท้ของฉันนะคะ หรือว่าเขาคิดเขาจะบอกว่าเออคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะ คุณแบบเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาอะไรประมาณนั้นนะ โอเคประมาณนี้นะคะสำหรับที่เลือกไพ่กองรอนะคะ กองนี้นะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดตามช่องซีด้วยนะคะ ไม่อยากให้พี่ใหม่ลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะ ดูดวงส่วนตัว แอดไลน์สอบถามจากคลิปดูดวงซีได้เลยนะคะ ก็สวัสดีซีขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย